วันนี้นะคะใหม่เลยขอมาการันตีนะคะ จากใจคุณแม่ลูกอ่อนนะคะ ที่มีลูกหนึ่งคนแล้วนะคะ ว่าทำที่ amara clinic ไม่ต้องพักฟื้นนานเลยค่ะ สวัสดีค่ะใหม่นะคะ ปีนี้ก็ สามสิบแปด แล้วค่ะ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งค่ะ ดูดไขมันบริเวณต้นแขน แผ่นหลัง ท้อง เอว แล้วก็ทำ sexyline ค่ะ รวมไปถึงทำเจพลาสมานะคะ เติมหน้าอก เติมใต้ตา แล้วก็ร่องแก้มค่ะ กับคุณหมอไอซ์ค่ะ ใหม่นะคะ เข้าใจคุณแม่หลาย ๆ คนมากเลยค่ะ เกี่ยวกับการดูดไขมันนะคะ หลังจากที่มีลูกแม่ๆหลายท่านนะคะ ที่อาจจะแบบไม่อยากดูดตอนนี้ เพราะกลัวว่าไปทำกิจกรรมกับลูกๆไม่ได้นะคะ อย่างเช่นไปรับลูกที่โรงเรียนได้หรือเปล่า หรือว่าจะอุ้มลูกได้ไหม วันนี้นะคะ ใหม่เลยขอมาการันตีนะคะ จากใจคุณแม่ลูกอ่อนที่มีลูกหนึ่งคนแล้วว่าทำที่ amara clinic นะคะ ไม่ต้องพักฟื้นนานเลยค่ะ ส่วนตัวใหม่เองนะคะ หลังจากที่มีน้องนะคะ รู้สึกว่าร่างกายแล้วก็รูปร่างของใหม่นะคะ เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ หลังจากที่คลอดนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองอยู่ดี เราก็จะมีปัญหาในส่วนของน้ำหนักที่ค้างอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลที่ไปสะสมตรงสัดส่วนต่างๆนะคะทำให้รู้สึกว่ามันดูใหญ่ขึ้น เพราะปัญหาเหล่านี้นะคะทำให้ใหม่รู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ แล้วใหม่ก็เลยตัดสินใจนะคะ มาดูดไขมันกับคุณหมอไอซ์ที่เอมาร่าค่ะ หลังจากใหม่นะคะทำไปได้หนึ่งวันตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งนะคะ ใหม่ก็ทำกิจกรรมกับลูกเหมือนเดิมนะคะ อย่างเช่นอุ้มลูกเล่นกับลูกรวมไปถึงกลับมาทำงานได้ปกติเลยค่ะ และนี่นะคะคือหุ่นของใหม่ค่ะ หลังครบ สี่ สัปดาห์ค่ะ ทำที่นี่นะคะไม่ต้องพักฟื้นเป็นอาทิตย์เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะนำเข้าเทคโนโลยีทันสมัยปลอดภัยแม่แม่หายห่วงได้เลยค่ะ ใหม่กล้าพูดได้เลยนะคะ ทุกคนว่าใหม่เลือกถูกที่แล้วค่ะ แล้วตอนนี้นะคะใหม่ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ กดเข้ามาจองได้เลยนะคะ ไม่ต้องคิดนาน เป็นคุณแม่แล้วก็อย่าลืมทำเพื่อตัวเองด้วยนะคะ